สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถสวยๆใช้งานมาฝากหนึ่งคันนะครับ ทนทานดูแลง่ายประหยัดสุดทนครับ มาชมนะครับ ถ้าท่านกำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้สภาพดีราคาดีใช้งานได้สบายใจแน่นอนนะครับ กับ Toyota Corolla Altis นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบ ครับ หนึ่งจุดหก E Auto ครับ คันนี้สภาพเรียกว่าสวยงามมากๆนะครับ ชุดแต่งรอบคันยางใหม่ แม็กสวย ดูเช็คชมดูรถที่มินบุรีนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ คันนี้แปลงหน้ามาเป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ สุดคุ้มครับ ดูทรงนะก่อนนะครับ คุ้มมากๆนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ประหยัดสุดๆกับ ซี เอ็น จี โรงงานนะครับ เช็คชมดูรถได้เลยครับ บริการจัดส่งทั่วไทย ใครจะผ่อนเครดิตดีนะครับ สามถึงสี่พัน โดยประมาณผ่อนเอาไปใช้งานนะครับ ผ่อนไว้ใช้งานสบายๆครับ วันละร้อยกว่าบาท เดินทางใกล้ไกล สะดวกสบายไปกันได้ทั้งบ้าน แต่ที่สำคัญก็เติมน้ำมันไม่แพง บอกว่าคุ้มสุดๆเลยครับคันนี้ ถ้าท่านเป็นอีกหนึ่ง คนที่ใช้งาน ซี เอ็น จี หรือ แอล พี จี นะครับ มาทางนี้ครับ ลองชมนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ยางมิชลินใหม่ๆ ใหม่เอี่ยมเลยครับ เช็คชมดูได้ครับ จัดทรงมางามๆ ชุดแต่งรอบคัน แม็กสวยแบบนี้นะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ คุ้มไม่คุ้มพิจารณา สำหรับผมคัดและเช็คนำมาเสนอให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งาน และชอบความประหยัดชอบความทนทาน Altis ซี เอ็น จี เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ สำหรับผมก็ใช้ ซี เอ็น จี อยู่นะครับ ไปทั่วไทย ปั๊มก็มีทุกที่นะครับ แค่เราต้องเตรียมตัวเตรียมเวลารู้จักเส้นทางนิดหน่อยเท่านั้นท่านใช้งานได้สบายๆเลยครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ นี่นะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ ยุคนี้สมัยนี้ประหยัดได้ประหยัดไปก่อนนะครับ หรือถ้าท่านไม่ใช้ ซี เอ็น จี ท่านก็แค่ไม่เติมนะครับ ใช้น้ำมันล้วนก็คุ้มนะครับ ได้สภาพได้ราคาได้รถทรงนี้เอาไปใช้นะครับ คุ้มไม่คุ้มลองพิจารณานะครับ เอา ซี เอ็น จี ออกก็ได้นะครับ ใช้น้ำมันล้วนก็ได้ ท่านก็ไปเซตระบบใหม่ ก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ ฉะนั้นบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ สภาพนี่สวยกริบเลยครับ ภายในงามๆ ใช้งานไปแล้ว สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตรโดยประมาณ ก็ไม่เยอะนะครับ ขนาดติด ซี เอ็น จี ใช้เท่ากับน้ำมันเลยนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ก็ลองชมคำนวณดูได้ครับ รถสภาพนี้จะถูกใจท่านหรือเปล่านะครับ ลองพิจารณาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน Altis Club ในแฟนเพจ Facebook ใน YouTube ก็มีสำหรับ ซี เอ็น จี เนี่ย บอกเลยว่าคุ้ม แท็กซี่ก็ ซี เอ็น จี ทั้งกรุงเทพ ข้างนอกก็มี ซี เอ็น จี นะครับ ใช้งานได้สบายครับ คุ้มมากๆนะครับ ถ้าใครสนใจหรือยังไม่มั่นใจก็ศึกษาเพิ่มเติมใน Altis Club นี่แหละครับ ยกตัวอย่างนะครับ ซี เอ็น จี ทนไม่ทนก็ แท็กซี่ Altis เนี่ยเขาวิ่งกันเป็นล้านกิโลนะครับ คันนี้วิ่งแค่ สองแสนสี่หมื่น บางทีบางคันน้ำมันยังวิ่ง สองแสนสี่หมื่น เลยครับ คันนี้ติด ซี เอ็น จี ดูแลดีครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ สำหรับผมที่คัดรถเช็ครถทุกวันเนี่ย ผมว่าคันนี้สวยและคุ้มมากๆนะครับ ถ้าท่านหารถใช้งานนะครับ แจ่มจริงๆครับ แจ่มสุดๆ เอาไปใช้งานนะครับ บอกเลยว่าคุ้ม คุ้ม คุ้ม สามคุ้มเลยครับ น้ำมันก็เติมไม่แพง ผ่อนก็ผ่อนเบาๆ อะไรก็หาง่าย ซ่อมบำรุงดูแลที่ไหนก็ได้ สุดคุ้มครับ คันนี้บอกเลยสุดคุ้ม เห็นแล้วอยากให้สมาชิกในช่องได้เสียเหลือเกินนะครับ รถสวยทรงดีชุดแต่งรอบคัน ยางใหม่แม็กใหม่ งามๆเลยครับ เช็คชมดูได้ครับ จัดไปเลยครับ นี่นะครับนำมาฝากแล้วนะครับ สมาชิกตัดสินใจกันดูนะครับสำหรับผมก็ชี้เป้านะก็คัดสรรแล้ว ที่เหลือสมาชิกก็ตัดสินใจไปดูรถตรวจสอบบ้านไกลนะครับ ผมบอกเลยว่าแอดมินจัดส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ กับรถทรงสวยๆสภาพดีๆ ราคาน่าจับน่าจอง จะสดก็ได้จะผ่อนก็ดี ขอบคุณครับ แจ่มจริงๆ